ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องใจขาด <laughs> เอาบ่บ่หลายอย่างครับพี่น้องเนื้อวันนี้เราก็มาอยู่ที่ Jungle Delight อีกเช่นเคยท่านผู้ชมนะมากับทุนทอเก่าไปพี่น้องครับบ่บ่หลายอย่างผมก็จะไปที่ bet ห้าบาทเลยนะท่านผู้ชมนะนะไป มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่ม่วงก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะโอ้โห เอาวันนี้ไม่ขออะไรมากท่านผู้ชมขอแค่อย่าขาดทุนเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาอุ้ยเร็วๆอุ้ยตอนรับแบบอบอุ่นเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าว่าจังใดพี่น้องว่าจังใดว่าจังใด คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยบ่มาดอก <laughs> อ่ะ ก็ขอแค่มีกำไรติดมือเราก็ไม่ อะไรมากมายท่านผู้ชมนะเอาก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมนะมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้ท่านผู้ชม ขอบอกจังหน่อยนะพี่น้องเด้อเอาตาดูแล้วหูฟังนะ <laughs> ก็ ที่ว่าแหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะมาลุ้นรอบสองมาจังไดพี่น้องเอิบ บอคือเก่า ถ้าลำได้เราก็สมควรที่จะพอท่านผู้ชมนะไม่ขอกำไรมากวันนี้มาแบบ ไม่ขอกำไรมากจริงๆปุ้งเข้าไปไปจังไดล่ะพี่น้อง เออสวัสดีครับเจ็ดสิบแปดบาทอู้ไดการอยู่พี่น้อง big win มาเลยโอ้โหสวยโยนแบบสวยมาก ขอแค่มีกำไรนะวันนี้ไม่ขออะไรมากเอิบ เอิบ เอิบมาเลยพี่น้องว่าจังได ว่าจังไดแถวแรกผ่านไป แถวนี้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 ว่าจังไดแถวนี้มาเรียบร้อยพี่น้องโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะไปเกมเขาก็แปดหมุนนะท่านผู้ชมนะ คือเก่าแล้วพี่น้อง เสียร็อกคือเก่าพี่น้องร็อกคือเก่านี่ฮะเป็นตัวร็อกนะ ลึบสวยไม่จ่ายโอ้โหสวยเลยล็อกแบบเนี้ยอือหือเย็ดเข้ เออ อย่างน้อยก็ได้จ่ายเนาะเออเอาอย่างน้อยก็จ่ายอ่ะเออ โอ้โหสี่บาท โอ้โหแล้วเหลือใจแหง เออ อือหือ โอ้ย เออ โอ้โหเหลือสองหมุนสุดท้ายแล้วเย็ดคก เออว่าจะท่านแน่เต็มเต็มแน่เออมาแล้วพี่น้อง นึกว่าจะประมาณแล้วมาเก้าสิบ เอสบาท มาสองหมุนนี่น่าจะได้อะไรดีๆอยู่ท่านผู้ชมกล้วยมาเต็มดังนี้ว่ายังไง โอ้โหที่เมกะเลยท่านผู้ชมหนึ่งสี่เจ็ดอะได้กัน มาหมุนสุดท้ายขอปังๆเอ้ยมาเอาดิครับสับปะรดรองตัวแพงไป โอ้โหเรียบร้อยฮะที่ซุปเปอร์เลยท่านผู้ชมโอ้โหสามเก้าเจ็ด ได้เลี้ยงนะพี่น้องโอ้ย ไปบ่พอก็สมควรที่จะไปเล่นเองนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มานี่เหมือนเหมือนที่ผมพูดไว้ท่านผู้ชมมาขอตัดเศษก่อนนะ ก็ เหมือนที่ผมพูดไว้นะท่านผู้ชมนะก็ พอที่เรามีกำไร จะน้อยจะมากก็คือกำไรนะท่านผู้ชมนะสมควรที่จะพอนะ เฮ้ยตัดเศษออกก่อน ถือว่าโอ้ยกำไรสองเท่าตัวนะท่านผู้ชมนะไม่ไม่น้อยนะวันนี้ถือว่าได้อยู่ นี่ฮะพอ ค่ากับข้าวค่าขนมไปวันๆนะท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ